สวัสดีครับ น้องตัวนี้นะครับ อายุประมาณ 5 วันนะครับ เป็นสีช็อกโกแลตแทน เนื้อสีช็อกโกแลต ขนเงา เนื้อสีสวยทีเดียวนะครับ มีแต้มที่เท้าถุงเท้าอยู่นิดนึง เดี๋ยวคิ้วนะครับ เดี๋ยวจะลอกขึ้นตามสไตล์ช็อกโกแลตแทนนะครับ เห็นคิ้วจุดเล็กๆใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะ ลอกและชัดขึ้นเนี่ยที่อกหน้าอกมีสีขาว ตัวนี้นะครับ เด่นตรงไซส์จิ๋วมาก และก็กินเก่งนะครับ เด่นอีกจุดหนึ่งคือหัวนะครับ ทรงหัวกะโหลกดู ครับปกติแล้วหัวมันก็ยังดูไม่ออกนะครับ บางที เขาจะพองตัวจากได้การกินนมสัก 3-5 วันนะครับ แล้วก็หัวก็จะสวยขึ้นตามอายุ แต่ตัวเนี้ยหัวสวยตั้งแต่เด็ก หัวสวยตั้งแต่คลอดนะครับ ดูทรงปากกระบอกปาก หน้าผากกว้างนะครับกระโหลกกลม ซึ่งมันจะพัฒนาไปได้อีกเรื่อยๆตามอายุนะครับ แต่ตัวนี้ชัดตั้งแต่เด็กนี่มีหน้าอกสีขาวนะครับ สวยเลยนะครับ พ่อพันธุ์ของเขา หนัก 1.6 กิโลเล็กมากนะครับ ส่วนตัวเขาคลอดออกมาตามที่เคยได้มานะครับ ไซส์นี้ตอนคลอดออกมาถือว่าจิ๋วนะครับ ซึ่งจะเป็นไซส์จิ๋วและเราจะทำให้เขาแข็งแรงก่อนส่งแน่นอนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงว่า จะเป็นไซส์จิ๋วแล้วหรือ teacup แล้วจะอ่อนแอนะครับ ถ้าอ่อนแอเราก็ไม่ส่ง เราจะฝึกให้น้องกินอาหารเม็ดได้ใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ ก่อนส่งแน่นอนและรับประกันทุกอย่าง รับประกันโรคร้ายแรง รับประกันความแข็งแรงครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ